สวัสดีครับวันนี้นำพระดีนะครับของหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับเป็นพระนางพญานะครับ พิมพ์นี้นะครับนานๆจะได้มานะครับเป็นพิมพ์นางพญานะครับฐาน บัวเล็บช้างนะครับผม เป็นเนื้อโซนดำนะครับจัดสร้างปี 2505 นะครับผม นี่ ก็ปี 2505 หลวงพ่อทาบก็จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับหลายแบบหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนางกวักนะครับ พุทธกวักนะครับพระสมเด็จแบบนี้นะครับแล้วก็นางพญานะครับองค์นี้ก็นำนางพญานะครับวันนี้นำนางพญาของหลวงพ่อทาบนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับปกติจะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้นะครับแต่พอดีผมแกะออกนะครับมา ลงคลิปแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่ องค์นี้เป็นเนื้อโซนดำนะครับ ผสม มวลสารนะครับก็มีผงวิเศษแล้วก็ผงใบลาน ผงใบลานเก่าของหลวงพ่อทาบนะครับแล้วก็สีผึ้งเขียวนะครับที่ขึ้นชื่อของหลวงพ่อทาบนะครับนี่ ปลุกเสก2วาระนะครับปลุกเสกก็หลวงพ่อทาบปลุกเสกเดี่ยว1วาระแล้วก็วาระที่2ก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับมาเป็นประธานพิธีนะครับแล้วก็เกจิในละแวกนั้นมาร่วมปลุกเสกนะครับในวาระที่2นะครับก็มีหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากนะครับมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับในวาระที่2นะครับนี่นางพญาพิมพ์นี้นะครับนี่จะเป็นฐานเล็บ ฐานบัวเล็บช้างนะครับนี่ด้านล่างนะครับลักษณะ องค์นี้เดิมดีนะครับเดิมดี เนื้อดำเข้มดี ด้านหลังก็ปรากฏรอยนิ้วมือนะครับ อายุพระเกือบ60 ปีนะครับเกือบ60 ปีเลยนะครับเพราะว่าปี 2505 นะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ผ่านการเวลามาก็ยังเห็นพิมพ์ชัดนะครับ นี่พุทธคุณก็เน้นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ พุทธคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับได้เกจิดังๆมาร่วมปลุกเสกเพียบนะครับหลวงปู่ทิมหลวงพ่อหอมนะครับองค์นี้นะครับใครสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับผมปล่อยให้บูชาราคา300 บาทนะครับ ใครสนใจก็แอด ID ไลน์มาได้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวส่องลักษณะเนื้อหามวลสารให้เพื่อนชม นะครับนี่ลักษณะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีคราบฝุ่น ติดตามองค์พระด้วยนะครับเพราะว่า ผ่านการเวลามายาวนานนะครับ นี่คราบฝุ่น เป็นธรรมชาตินะครับปกติอยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่ครับมีตานะครับมีหน้าตา นางพญาของหลวงพ่อทาบเนื้อเดิมๆเลย เผื่อใครอยากได้ไปบูชานะครับพุทธคุณสูงมากนะครับ เสน่ห์เมตตาค้าขายมันไม่ได้หมดนะครับของหลวงพ่อทาบนะครับผม ลักษณะด้านหลังนะครับ ยังเห็นรอยนิ้วมือนะครับยังปรากฏรอยนิ้วมือ ลางๆนะครับ เนื้อสวยนะครับ เกจิดังนะครับ จังหวัดระยอง นะครับผมหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ใครอยากได้ไว้บูชานะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับพิมพ์นางพญานะครับเราอยากได้ก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับหรือ add ID LINE มาได้นะครับ องค์นี้เดิมๆนะครับ ลักษณะตามในคลิปเลยนะครับองค์ในคลิปเลย โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ